จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันทีไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกับ Channel inat เก้าสิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คให้ดูต่อครับ แต่มันไม่ใช่ Silver Pack นะครับ คราวนี้จะเป็น Gold Pack แพ็คละ สองหมื่นห้าพัน ออกมาให้ผมแล้วครับ นี่ไงครับ Premium Gold Players Pack สองหมื่นห้าพัน วันเมื่อก่อนนี้ผมเพิ่งเปิด Silver Pack รับ แปดหมื่นห้าพัน แต่คราวนี้วันนี้ Premium Gold Pack สีทองออกมาให้เราแล้วครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยมา ขอร้อง อี เอ Special Pack สองหมื่นห้าพัน แพ็คแรก โอ้ย เอเดนมากีดี้ขอร้อง Team of the Season ใบสีฟ้าๆขอร้อง โอ้โห ไม่ใช่อีโบลา โอ้โห ตกใจหมด pack opening เมื่อก่อนหน้านี่ผมได้ inform โอ้โห ดันเท่ไบมิวนิก โอ้ ชิบหาย เบโกวิชครับ ย้ายไปเล่นให้เชลซี อาจจะขายได้ครับ เพราะมัน transfer transfer ใหม่ โอ้โห สเตฟานโยเวติช สีฟ้า สีฟ้า สตรูทมัน โอ้โห เน่าหมดเลย ดูดิครับ ผมเปิดไปแล้ว สิบ แพ็ค เร็วมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้อะไรดีๆเลย โอ้ย จะร้องไห้แล้ว เปิดแพ็คได้แบบนี้ไม่น่าร้องไห้มากเลย โอ้โห เอริกสัน ไอ้เหี้ย แพ็ค สองหมื่นห้าพัน นี่ผมเคยเปิดแล้ว มันไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ผม โอ้โห พ็อกบ้า พ็อกบ้า มัสคาราโน โทรเมสซี่มาด้วยครับ พอพ็อกบ้า แพ็คนี้ อุ้ยหมื่นสามอะหมื่นสามแปดพันอะ ประมาณหมื่นหนึ่ง ถ้าโชคดีนะหมื่นหนึ่งพอพ็อกบ้า come on come on โอ้โห เหลืออีกห้าเองครับ ไม่ดู Surprise me โอ้โห เดียโก้ เดียโก้ แค่นั้น ผมจะไม่ดูหมดเลย ในสี่แพ็คที่เหลือนี่ ไม่ดูนะ ไม่เห็นนะ Come on please หนึ่ง สอง สาม ปุ้ม โอ้โห วิดิช ใครอีกตัวหนึ่ง วิดิช แค่นั้นอะแปดสาม วิดิช ดี โฟร์ Come on come on ไม่ดูครับ
Don't let nobody.
Come on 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 สีฟ้า come on come on สีฟ้า หนึ่งสองสาม What the fuck come on come on สีฟ้าขอร้อง M L S สีฟ้านี่หายากมากเลยอะหนึ่งสองสาม โอ้โห แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ ผมเปิดไปแล้ว สิบเก้า แพ็คเหลืออีกแค่แพ็คเดียวเอง M L S Team of the Season หายากเหมือนกันนะ ผมนึกว่ามันจะไม่ยากแต่มันยากครับ ไม่รู้ทำไมอะแต่มา แพ็คสุดท้ายไม่ดูครับ
But I need to tell you something.
มอน หนึ่งสอง โอ้โห ผมไม่ไม่ต้องดูอะใน duplicate ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ดูดิ สองพัน สามพัน โอเคครับทุกคน pack opening อันนี้เน่าไปหมดครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตาม pack opening คราวหน้าของผมนะครับ ผมมั่นใจเลยผมอยากแพ็คให้ได้ Team of the Season M L S เนี่ย ตัวไหนตัวแจ่มๆตัวหนึ่งอ่ะ ผมอยากแพ็คให้ได้ให้ทุกคนดูครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ ถ้าอยากติดตาม FIFA วิดีโอหรือว่าวิดีโออื่นๆของผม ในตอนต่อๆไปกันครับ แล้วมาพบปะกันได้ที่เพจ inat เก้าสิบสี่ นะครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างเหมือนกัน แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ นี่อ่ะโรนัลโด พีเตอร์เช็คกินข้าวเหนียวมาครับ เออ ผิดพลาด โอ้ มา คาวานี่ ลองมงดูดิ